สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ My Meow Channel วันนี้แม่พาผมเดินออกกำลังกาย ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้เดินออกกำลังกายและทำคลิปใหม่ๆมาให้ทุกท่านดูด้วยนะครับ รับชมคลิปได้เลยครับ เสื้อตัวใหญ่ไปหน่อยแต่ผมก็ไม่หวั่นครับ
เดินเดินหยุดหยุดเมื่อไหร่จะถึงบ้านเนี่ย ไป เข้าไปในบ้านอุ่นๆ ไปเดิน เดิน เดินเดิน เดินเร็ว รีบไปดิ